เสียงปรบมือ ต้อนรับนักร้องผู้มากความสามารถ จากเวทีลิเกสู่เวทีหมอลำซิ่งคุณซันวงศธร
ผู้บอกตั้งแต่มือที่เจ้าอยากเข้ามา เจ้าก็นอนน้องลา เขาตั้งตาปกป้องส่งทาง ที่ผ่านมา ยังชอบชะตาของความชีวิตของเธอ โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้องกับหัวใจของอายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำได้
ขอเสียงหน่อยเร็ว แต่ครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีไอเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า
เริ่มเนี่ย ให้สายแม่เพิ่นจงเอา สองเฮาใส่กันแน่เด้อ ชาตินี้ให้ได้พบเจอแล้วกันบ่อยากจากจรเป็นใคร
มีสายแม่เพิ่นสู้คำลำแง่ อาแพ้กันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่ง เป็นคู่กันไป
ตลอดชีวิต มวนๆนะครับ
บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่คำจากหัวใจ สิยกให้อายได้เบิดชีวิตน้อง สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโน หมายได้ฮักกันแล้วบ่อยากแจวจากไกล
ลาลาย จาก ว้าว สวัสดีทุกคนนะครับคุณโลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีคนอีสานมาเนาะขอเสียงคนอีสานเลย โอ้โห
ขอเสียงคนหน้าตาดีแห่งเมืองอีสานหน่อยได้ไหม
ว่าคนบ้านเดียวกันตัวนี้ ไก่ปันใดกับมาพอกันยโสธรบอกคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค
ขอบคุณนะคะ
เริ่มกันมา สิยกให้น้องหมดหัวใจของอ้ายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งง่ายได้ สักได้
หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันข่าวกับคนที่ไอเป็นคนคอยให้กำลังใจ
ยิ่งนานเท่าไร
ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า
เริ่มกันให้สายแม้เพิ่นจงเอา ของเราใส่กันแน่เด้อ สาดีเอาได้ขอเจอแล้วนะบ่อยากจับจองเป็นใคร ให้สายแม้เพิ่นสู้กัน ลำเย่ ก็แพ้กันตลอดไป ขอพลาบุญตั้งแต่ไหน เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ
เข้าคู่กันไป
ตลอดชีวิต
ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือัสดๆเลยค่ะ
ขอบคุณคร บ
ป้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ชาวไทยพี่น้องลาวกัมพูชาพี่น้องทุกทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้
ครับผม
กราบสวัสดีและกราบขอบคุณนะคะเจ๊อ้วนด้วยหรือว่าแม่อลิสของเรานั่นเองขอบคุณทีมงานให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
ครับผม
เอาผู้ใดมากวนขอเสียงเนี่ยค่ะ
สำคัญเลยครับวันนี้ผู้สนับสนุนเราขอบพระคุณมากแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมชมมินิคอนเสิร์ตของเราวันนี้ถือว่ามาถึงออสเตรเลียเลยดีใจมากๆครับเห็นเต้นกันไปม่วนมากเลยยังมีเอวพอเต้นกับผมไหวไหมครับ โอเคนะโอเค
ป้า โจสะอ่อนพี่น้อง มาเทเลกได้นี่หนูไม่เคยมาเลยออสเตรเลียนี่คือครั้งแรกเลยขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะเป็นยังไงอยู่พี่อยู่ดีมีแห้งวะค่ะ
ครับผม
อยู่ดีแล้วก็มีแห้งด้วยใช่ไหมคะ <laughs> ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยเร็ว
จริงหรือเปล่า
เมื่อนี้ขอทุกคนมีความสุขนะคะอยากให้ทุกคนปล่อยออกมาให้เต็มที่
ครับ
อยากกินอยากดื่มดื่มให้เต็มที่ไปเลยนะคะมวลมันให้เต็มที่ครั้งแรกที่มาในวันนี้อยากเห็นภาพความประทับใจ
ครับผม
ของพี่น้องชาวไทยของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะคะมวลซืนโฮเซลกันเต็มที่ไปเลยมันแปลว่ารักอีกสักผลงานเพลงช้าๆ
ครับ ครับ ใช่ใช่ต้องผลงานเพลงครับผมร้องได้ร้องดังๆเด้อ
หลังจากนั้นไปน้ำใช้หน้าน้องเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ
ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่สิได้คือเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหวยเด้อมันแปลว่ารักเด้อ ถูกต้องเดี๋ยวช่วยเรา
ใส่สาวโคราชอยู่ใส่สาวโคราช ว่าโทษคือหลายแท้
ไผว่าโง่ไผว่าบอเจียมตัวประสา ถึงความแตกต่างของไอ้คนนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าสมสมิงที่ผ่านมา เจ้าถูกเจ้าเอ๋ยมันว่าลงเลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลวก็รู้สึกว่าดีต่อใจ
ทางบ้านลูกเด้อทางนั้นเด้อ
พร้อมนะ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่สิได้คิดเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหวยเดินพร้อมกันนะ มันแปลว่า มันแปลว่ามา ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายถึงเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจ็บเจ็บก็เพราะเธอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น วันนี้ครับ แพรวพราวแสงทองพบกับซันสะทอนและก็ทีมงานทุกท่านเด็กลีดเดอร์ซูเปอร์ ขอมอบคำว่ามันแปลว่ารักให้กับทุกคนในวันนี้นะครับคนไทยเหมือนกันชาวอีสานเหมือนกันและทุกๆประเทศเช่นกันนะครับวันนี้ให้มันอยู่กับคำว่ามันแปลว่ารักเด้อ
ส่งความสุขทุกๆพื้นที่เลยนะคะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
พิเศษคนไกลบ้านขอบคุณนะคะอยู่ดีมีแห้งลำดับเรื่อยๆค่ะ
ถึงยังเป็น คนที่เจ้าบ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้ สิ่งดีเท่าใด บอกกล้า สิฟัง
ขอบคุณนะคะ
ทุกสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา จะถูกเจ้าเอิญมันว่าลำพา แต่เฮาที่ทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิดสิท้อใจ ร้องเงินอีกเที่ยวมา ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิถือช่วงใด อายก็ดีเข้าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูเด้อว่า มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ สุขก็เจ็บเจ็บก็ร้องเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยัน ว่าสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก มันแปลว่ารักด้วยครับ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะโอ้โห
เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ
โอ้ยจะอ่อนเนาะจะอ่อนช่างแต่งหนังเป็นเพิ่งนักร้องเป็นเพิ่งมือไล่สดปะเนี่ยพี่เนอร์ดูแลคุณเตอร์นะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเจ้าอยู่บ้านได้เนี่ย ฮะ
มาเพลงช้าสนุกงานเพลงครับแล้วเดี๋ยวเราม้วนๆยาวๆไปเรื่อยเลยเนาะ
อุดร จบเพลงนี้แล้วปล่อยน้ำเลยนะคุณเตอร์นะโอเค อ่ะ
จบเพลงนี้
relax นิดนึงค่ะ
มีคนใต้ไหมเนี่ย มาโอ้ย อยากบอกทุกความรู้สึกที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอแอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หันเลยออกไป มายอดงาน รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆจะลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินได้ไรบ้างมาเริ่มมา และเสียงเธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังชื่อเธอดังในที่มี ดนตรีโอเค ลองฟังแล้วจะลองเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันที่ตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอ นะรู้ไหม ลองให้โอกาสฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ สุดยอดครับ ทุกท่านที่น่ารักมากเลย
ใช่ค่ะ
อ้อมกอดคือความอบอุ่นมากพี่เจท่านอย่าไซคอเดี๋ยวนักร้องมีอารมณ์ครับผม รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆจะลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินได้ไรบ้างไหมโรคอะ และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอน่ารักคนไหนที่นี่มันล้นปรี ลองฟังแล้วจะน้องเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากัน
โอ้โหมีดาวด้วย
บอกฉันที่เธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้
น่ารักมาก ขอดาวคนละหนึ่งดวงได้ไหมคะ
โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักอยู่ในที่นี่มันล้นปรี
หยุดแล้ว ส่งดาวให้ด้วย
ลองฟังแล้วจะลองเธอเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วต้องเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอ นะรู้ไหม เพลงนี้ใครสักคนที่เราชอบที่เรารักนะครับผม ขอบคุณด้วยนะสุดยอดมาก
คนนี้เด่นที่สุดเลย
มันมีแค่เธอนะรู้ไหม ปรบมือให้ดังๆครับผม
โอ้โห
Very good very good ครับผม
สุดยอดหลากหลายผลงานเพลงการแสดงมี ลูกทุ่งเวทวาไรตี้หมอรองหมอลำฝากตอนพี่ตอนน้องจัดไปในช่วงนี้ จากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกสตูดิโอค่ะ ร่วมกับ ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
ครับผม
นำเสนอผลงานเพลงปล่อยน้ำใส่หน้านอง
มา
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณ รอยยิ้มและแววตาที่ส่งมาถึงความรักและห่วงใยนะคะ
ครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ผมไม่ใช่คนอีสานแต่มารักในคนอีสานแต่วันนี้เปิดใจวันนี้ครับผมปล่อยน้ำใส่นาน้องด้วยกันเด้อ
เตรียมตัว
โยกมา
วันนี้ขอบคุณ แม่อลิสเมเบิลด้วยนะคะขอบคุณเจ๊อ้วนเมเบิลด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน
ครับ
ทีมงานต้อนรับด้วยความรักและอบอุ่นทุกท่านด้วยนะคะ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องค่ะหลังจากนี้ยาว เต้นจนเอวเคล็ดไปเลยมือนี้ น้ำน้อยน้องแห้ง อยากให้อายก็มาซอยน้องอยากให้น้องลอยน้ำใส่น้าน้อง
ว้าว โยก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 มา มาแล้วเด้อ
แอวไปแอวมันเด้อบัดนี้เด้อ
เอวนักร้องกันเด้อใครจะเด้งกว่ากันเดี๋ยวดูเด้อ ปีนี้ฝนบ่ดีนะกันแล้งนะกันแล้งแห้งแห้งจะน้องจะน้องจะน้องซอยก่อน
ซอยอยู่
น้องจ๋าแน่นอนจะต่างหนาว
หน้าตรงน้อยที่แม่ให้มา บัดกันมาจะบ้าแน่ ยังบ่เคยได้บ้านไทยรอแต่อายมาไทยมาดังดังดังนั่งลงหน้าไปวันวัน ตั้งแต่ทุกคนก็ปล่อยมันนำตรี
เอวเด้อ
หอดฤดูสีทำกินเอากลับมาลงดินบ่ได้
มา
ยังไง
ที่ให้อายเฮ็ดจังได้ ที่อายต้องไปไปนาไปนาน้อง ที่ให้น้อง ได้ บอกมาไวๆอายพร้อมสิปล่อยแล้ว ที่ไปออกน้ำเปิดทาง น้ำมันพอใจนี้นาจะได้กลางดาวถึงหน้าตา ยังไงยังไงยังไงให้เอวให้เอวให้เอวเอวเอว น้องน้องจ๋าป้าทำแชร์น้องที่ใหญ่ก็แชร์
หน้าตรงนี้หน่อยยังขาดคนดูแล
ไปที่กันฝากเป็นคนคอยแชร์
ไปน้ำใส่น้ำไปน้ำใส่น้ำ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปน้ำน้องแน่
จ้าขยับเข้ามาไปน้ำใส่น้ำ
น้อง น้องจ๋าป้าทำแชร์น้องที่ใหญ่ก็แชร์
หน้าตรงนี้หน่อยยังขาดคนดูแล
ไปที่กันฝากเป็นคนคอยแชร์
ไปน้ำใส่น้ำไปน้ำใส่น้ำ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปน้ำน้องแน่
ไปน้ำใส่
ยังไง ไปน้ำไปน้ำน้องแน่ เสิร์ฟเด้อชาวอีสาน
เอวมาเอวมา ยังไง อายอายอายจ้าแต่อยากเข้ามาไปนักเสียงนะให้
น้อง น้องสาว ตั้งแต่งานน้องคือใหญ่ทั้งแช่
มาทุกหน่อยยังขาดคนดูแล
ไฟใส่แม่สาวเป็นคนเคยแช่แค่
ไว้นางใส่หน้าไว้นางใส่
ไปหน้าไฟแน่ไปหน้าไฟหน้าน้องแน่
อายอายอายจ้าแต่อยากเข้ามาไปนักเสียงนะให้
น้อง น้องจ๋าตั้งแต่งานน้องคือใหญ่ทั้งแช่
มาทุกหน่อยยังขาดคนดูแล
ไฟใส่แม่สาวเป็นคนเคยแช่แค่
ไว้นางใส่หน้าไว้นางใส่
ไปหน้าไฟแน่ไปหน้าไฟหน้าน้องแน่
ไว้นางใส่
ไปหน้าไฟหน้าน้องแน่
ผัวผู้ใดน้อนาหานผัวผู้ใดผัวผู้ใด
เออเยอะ
ผัวผู้ใดสีได้บ่น้อสีได้บ่น้อ เดินผ่านมาน้องก็ยังงงงงบอกตรงตรงอายก็โคตรตกใจแต่ย้อนบ่ฮู้ว่าอายเป็นผัวไผ คนผู้ไทยข้าไม่ใหญ่บึ้งบึ้ง เดินผ่านมาน้องก็ยังคำนึงน้องยังนึกอยากสิเป็นแฟน มันอีละเชิงยาวเชิงใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึง อยากสิโห
เอวเว้ย
ที่น้องหักอยู่
ยังไง
แม่ผัวผู้ใด
เก้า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 
แม่ผัวผู้ใดแม่ผัว แม่ผัวผู้ใด มาถือใจข้างแช่ แต่กอดน้ำแน่ได้อีบ่ใจบ่ได้อายคือรอแต่น้องเอาใจบ่ได้ยามอยู่ในกอดละจักแม่ผัวให้นอน
หัวไหวหนอ
หัวสีแดง เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เปรียบเสมือนเอามือกลองมาด้วย
สุดยอด
ขออนุญาตวางอะไรนะคะ เฮ้ย เดินผ่านมาน้องก็ยังทำถึงน้องยังนึกอยากสิเป็นแฟนอายมาอีละเชิงยาวเชิงใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึง อยากสิโห
โอ้โห
ที่น้องหักอยู่
เป็นร่างยังไงอ่ะ
แม่ผัวผู้ใด
โอ้เด้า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 
ผัว ผัว ผัวผู้ใด ใจทักแช่ได้ได้ได้ให้ก่อนน้ำแน่ได้บ่เอาใจบ่ได้อายขึ้นรอแต่น้องเอาใจ